สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับ adpok ก็จะมาแนะนำสเปคคอมที่แบบยอดนิยมมากๆเลยนะครับบอกเลยว่าสเปคคอมเครื่องนี้นะครับสามารถปรับสุดได้หลายเกมแหละเกมฮิตๆในปัจจุบันพวกเนี้ยเล่นได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาทดสอบไปให้ดูด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกม Fivem นะครับ พับจี Battlefield Warzone อะไรพวกเนี้ยคือมันสามารถปรับสุดได้เลยเว้ยทุกคนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะ พามาให้ดูนะครับเครื่องนี้นะครับจะพิเศษหน่อยเพราะลูกค้าสั่งเป็นตัว ไอ ห้า หนึ่งสองสี่ศูนย์ศูนย์ นะครับมี iGPU นะครับ สามารถเอา iGPU เนี่ยไปยิง stream ได้นะครับทำให้เวลาเราเล่นเกมนะครับตัว ซี พี ยู กับการ์ดจอเนี่ยมันจะไม่ลดประสิทธิภาพในการประมวลผลนะครับเพราะว่าเราใช้ iGPU เนี่ยไปยิง stream นะครับทำให้ประสิทธิภาพการ stream มันดีมากยิ่งขึ้นนะครับ frame rate มันไม่ค่อย drop นะแต่ถ้าเป็น ไอ ห้า หนึ่งสองสี่ศูนย์ เอฟ นะครับไอเนี้ยต้องใช้ประสิทธิภาพ ซี พี ยู เนี่ยแบ่งไปยิง stream ประสิทธิภาพอาจจะลดลงมากว่าตัว ไอ ห้า หนึ่งสองสี่ศูนย์ นะครับถ้าใครเน้น stream นะครับผมก็แนะนำไปเลือกใช้ ซี พี ยู ไอ ห้า หนึ่งสองสี่ศูนย์ศูนย์ นะครับ อ่ะ โอเค ในส่วนของโปรโมชั่นนะครับเดือนนี้นะครับถ้าใครจัดตัว ไอ ห้า หนึ่งสองสี่ศูนย์ เอฟ การ์ดจอ สามศูนย์หกศูนย์ แรม สิบหก เอ็ม ดอท ทู ห้าร้อย เนี่ยนะครับโปรราคาจะอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นะครับฟรีส่งลงเกมให้พร้อมเล่นเลยนะครับถ้าสนใจก็ inbox มาเลยครับผมก่อนการ์ดจอจะหมดนะครับ อ่ะ มาดู setting กันครับผม กราฟิกนะครับก็นี่เลยครับ ปรับ Very High นะครับ นี่ บอกเลยว่าเล่นลื่นไหลนะครับ frame rate เป็นร้อย ดูครับ ขยับซ้ายขวานะแต่ถ้าคนเยอะกว่านี้ก็อาจจะลดเหลือประมาณหนึ่งร้อยต้นๆหรือว่าเก้าสิบปลายๆนะครับแต่โดยรวมแล้วมันก็เล่นได้สบายๆเลยนะครับการ์ดจอก็ทำงานมัน เก้าสิบสาม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือทำงานเต็มที่เลยนะครับ แรมเครื่องก็กินไปประมาณสิบสองกิก สิบสามกิกนะครับถ้าคนเยอะๆหน่อยก็อาจจะกินไปประมาณ สิบสาม สิบสี่กิกนะครับ ซี พี ยู ก็ทำงานเพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับบอกเลยว่า ไอ ห้า เจ็ดสิบสอง หก core สิบสอง thread เหลือเฟือมากๆครับผม ไปครับ นี่ เสียงผมอาจจะแปลกๆหน่อยนะครับเพราะว่าผมเป็นหวัดนะครับไม่แน่ยังไม่แน่ใจว่าตัวเองเป็นโควิดปะวะ <laughs> นะครับแต่แต่ก็ลองลองตรวจดูแล้วนะครับก็ไม่ได้แบบมีผลอะไรนะ เอ้าแล้วรถผมหายไปไหนเนี่ย ขึ้นขีดเดียวนะครับผมผมตรวจโควิดละขึ้นขีดเดียว อ่ะ เดี๋ยวเราลอง ขับรถกันให้ดูนะครับ ดูครับ frame rate หนึ่งร้อยหกสิบเฟรมหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดเฟรม สบายครับเล่นลื่นไหลบอกเลยว่าสเปคนี้ขายดีมากๆนะครับ ไปครับอืมเดี๋ยวเราจะลองแบบ ขับไปในเมืองกันให้ดูนะครับ นี่ ถ้าแบบที่โล่งๆบอกเลยว่าเล่นลื่นมากๆครับ แล้วก็ใครที่ดูอยู่นะครับว่า adpok ครับมีงบอื่นไหมอย่างเช่นแบบ งบหมื่นปลายๆหมื่นต้นๆสองหมื่นต้นๆหรือว่าสี่หมื่นห้าหมื่นหกหมื่นเนี่ย บอกเลยว่าผมมีนะครับแต่บางทีเนี่ย ผมอาจจะรีวิวได้ไม่หมดนะครับยังไงก็ทักมาสอบถามได้ที่แฟนเพจ adpok นะครับหรือว่าจะทักไลน์มาก็ได้นะครับจริงๆ adpok ก็มีหลายสเปคมีหลายงบเลยนะครับขอแค่บอกมาเถอะนะผมว่ามีงบเท่าไหร่ผมจัดให้ได้หมดนะครับ มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับผมช่องทางการชำระเงินนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปก็เก็บเงินปลายทางรับบัตรเครดิตรับ True Wallet รับ Dishop รับ Shopee SPayLater นะครับก็รับหลายช่องทางเลยสะดวกช่องทางไหนก็สั่งซื้อเข้ามากันได้เลยนะครับสินค้าทุกชิ้นเป็นมือหนึ่งครับผมประกันเริ่มต้นหนึ่งปีนะครับแล้วก็ประกันปกติเนี่ยก็จะอยู่ประมาณสามปีนะครับเว้นแต่ว่าตัวสินค้านั้นจะเป็นตัวพิเศษเช่น SSD อาจจะมีประกันห้าปีหรือว่า power supply ดีๆหน่อยก็มีประกันหกปีถึงสิบปีนะครับก็แล้วแต่ตัวอุปกรณ์ นี่ เล่นลื่นไหลมากนะครับแล้วก็ซื้อไปนะครับมีทีมงาน ไอ ที Support คอยให้คำแนะนำคอยให้คำปรึกษาเวลา คอมมีปัญหานะครับ อุ๊ย ไม่ต้องห่วงเลย ครับ บอกเลยว่าถ้าปรับต่ำปรับ normal เนี่ย Fivem frame rate นู่นเลยครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เฟรมมีให้เห็นอย่างแน่นอนนะครับ โอ้ย โอ้ยแมวบินแมวบิน นี่ เห็นไหมครับ โอ้ยดิฟ โอ้ยล้อล้อเบี้ยวล้อเบี้ยว บอกเลยว่า เล่นลื่นไหลไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับกับสเปคนี้จัดให้แบบคุ้มๆเลย โอ้ย เดี๋ยวไม่ทันนะครับ ไปไปไปตรงนี้ละกัน โอ้ย อ้าว อยู่ดีเสาไฟก็ล้ม ดูครับหนึ่งร้อยสี่สิบเฟรม เล่นลื่นๆเลย ครับถึงกาลาดแล้ว อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับกับเกม Fivem บอกเลยว่าเล่นได้สบายครับ เหลือเฟือเลยเฮ้ยสาวสาวสาว แอบแอบแอบ แอบดูสาวดูสาว อ่ะประมาณนี้แล้วกันครับเดี๋ยวเราไปต่อเกมต่อไปกันเลย